สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเกเก้จังเจ้าสำนัก Oka Cafe ครับสำหรับครั้งก่อนนะฮะผมได้ปล่อยคลิปนี้ไปนะฮะ ก็ได้เสียงตอบรับจากแฟนๆมากมายนะครับผมเลยต้องทำคลิปที่2นะครับเป็น EP 2 ก็ว่าได้นะฮะกับการใช้ตัวเจ้า Puck Screen นะครับในเครื่อง SP 300 เป็นการโมนะฮะ bottomless นะครับเราใช้ Basket 51mm เช่นเคยนะฮะแต่คราวนี้นะครับเราจะมาลองเปลี่ยนเบอร์บดนะฮะให้ละเอียดขึ้นจากคลิปแรกใน EP 1 นะฮะเราลองมาดูนะฮะว่าผลจะเป็นอย่างไรนะฮะไปเลยครับผม ลืมล้างตูดนะฮะ
เอาละครับวันนี้ผมจะ บด กาแฟที่8คลิกนะครับผมทามอ C2 นะครับใช้ กาแฟลาวนะครับผม20 กรัม Puck Screen นะครับผม แววแววแวว ปิดเข้าไปเลยอย่างนี้ เช็คด้วยว่ายางตรงเนี้ยติดแน่นหรือเปล่าแล้วก็ใส่สลับข้างหรือเปล่า เคยใส่แบบไม่ได้ดูแล้วยางมันพลิกนะฮะก็คือแก้วนั้นก็น้ำรั่วเสียไปเลย โอเคเรียบร้อยครับ เอาละครับน้ำร้อนก็พร้อมแล้วผมจะใช้น้ำร้อนที่100องศานะ ใส่ น้ำ100นะครับ เพื่อเวลากดให้กากกาแฟมันแห้งจะได้ไม่ต้องใช้เวลานานเกินไปนะฮะ จับเวลาครับตัวนี้เรโช1:2นะฮะ ใช้กาแฟ20กรัมก็จะสกัดออกมาแค่40เท่านั้นนะครับ ช่วงแรกจะเป็นการ pre-infuse ก่อนนะครับ โอ้กดไปตอนนี้รู้สึกตึงมือแล้วครับโอเค ตอนนี้ก็ pre-infuse นะครับก็จะเห็นน้ำไหลจอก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 หน่อยนะ ก็ตั้งไว้สักประมาณ10 วิแล้วกันนะฮะ ไปเลยนะครับ โอเคได้40แล้วนะครับผม ช็อตออกมาประมาณนี้ครับผม อ้าวลูกค้ามาอยู่พอดีนะครับผม อย่าให้ลูกค้าได้ test เลยนะครับ
อันนี้จากที่ไหนนะครับ
ตัวนี้เป็นมาจากกาแฟลาวครับทิปิก้า บริเวณลาวครับผม ภูเขาไฟ
มีกลิ่นเปรี้ยวออกมานิดหน่อย
มีกลิ่นเปรี้ยวมานิดหน่อย เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างเครียดเลย
โอเคครับก็ คำแรกก็จะติดขมมาหน่อยหนึ่งแต่พอ
อ่า
ปล่อยให้รสชาติมันทิ้งตัวแล้วตามไปแบบคำที่สองก็ ทีนี้แบบรสชาติเขาจะอบอวลในปาก
อ่า
จะมีความเปรี้ยวปนหวานนิดหน่อยครับแล้วก็
อ่าอ่า
after taste จะทิ้งตัวไว้พักหนึ่งก่อนจะหายไปครับผม
อ่าไม่ได้ยาวนานเกินไปนะ
ใช่ไม่ได้ยาวนานครับ
เจอแบบว่าtaste note ประมาณไหนบ้างครับเนี่ย
อืม มันออกเปรี้ยวแบบไม่ใช่โทนไม่ใช่โทนแบบพวกเลมอนอะ
อือฮึ
คล้ายๆแบบ stone fruit
อ่า
หน่อยๆแต่มันก็แบบยังไม่ใช่
อ่าฮะ
stone fruit สุก
อ่าอ่าอ่า ยังออกไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ
ได้โอเค
พอทิ้งเขาเย็นลงหน่อยแล้วเขาจะหวานขึ้น
โอเคครับ มันไม่จบเท่านี้ครับ ท่านเทพปอครับ เดี๋ยวคุณต้องโดนอีกแก้ว <laughs> โอเค อันนี้จะลองถอด Puck Screen นะครับ กดไป 14 ทีครับเมื่อกี้นับนะครับผม Pre-infuse 10 วินาที หอมออกมาเลย เป็นไงครับ เครม่าสวยงาม สวยงามอันนี้ครับ Typical นะครับเมื่อกี้โอ้โห ชิมไปแล้วเป็นไงบ้างครับคุณลูกค้า
ก็ หลังจากที่เครื่องชงมันร้อนขึ้นเนาะ
อ๋อ preheat เข้าไปแล้ว
ก็ ใช่ก็รสชาติก็ต่างจากรอบแรกใช้ได้เลยครับ
ใช้ได้เลย
ใช่ทีนี้แบบคือจริงๆต้องบอกว่าตอนที่ลองรอบแรกนี่คือยังไม่ได้อ่าน taste note อะไรเลย
อ่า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 
แล้วก็เพิ่งมาอ่านหลังจาก ทานเสร็จไปแล้วอ่ารอบที่สองเนี่ยครับก็ตาม taste note เลยครับเขามีความเป็น citrus คือแบบเขาจะมีความใช้คำว่าอะไรดีเปรี้ยวอมหวานของ
อ่า
citrus แบบชัดเจนไปโทน
อ่า
ไม่ส้มสายเขียว
ไม่ใช่ซะทีเดียวนะ
ครับแต่ก็ citrus อะครับ
ครับผม
ครับก็ตามนั้นเลยครับ
โอเคขอบคุณมากครับกดจะสุดดึกเลย นี่ครับ เปิดออกมาเป็นอย่างนี้ นี่แบบว่าไม่ใส่แผ่นPuck Screen นะครับ มันก็จะเป็นออกสไตล์นี้นะเคาะเลย ก็เป็นคุกกี้ได้เหมือนกัน ก็คือ อยากจะให้รสชาติมันชัดเจนขึ้น preheat เครื่องก่อนครับให้มันเกิดอุณหภูมิในตัวกระบอกมันนะให้มีความอุ่นที่พอจะกดได้รสชาติจะออกมาชัดเจนกว่าที่อยู่ๆแบบตื่นมาปุ๊บอยากกดเลยก็กดแบบรสชาติก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่เท่านั้นเองครับผมโอเคนะครับตอนนี้เครื่องมันร้อนแล้วนะฮะแล้วก็จะกดต่อเลยนะ ผมยังใช้ Timemore C2 อยู่ที่8คลิกนะครับผม กดต่อเนื่องได้เลยเพราะว่าไม่วุ่นวายเหมือน วาล์วเดิม ที่ติดมากับตัวเครื่องนะฮะใส่20กรัมเช่นเคยนะจ๊ะ ประมาณ2ถ้วยนะ2ช้อนนะก็20กรัมแล้วไปเวอร์ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผมหมุนให้เมื่อยมือ อุปกรณ์ช่วยก็มา ลองจับเวลาดูนะครับว่าใช้เวลากี่นาทีนะครับเริ่มครับผม เรียบร้อยครับพอหน่อยครับเรียบร้อยโอเค จากที่ใช้มือก็5นาทีพอใช้เครื่องนี้เหลือนาทีนิดๆนาที กับอีก2วิโอเค นี่นะครับมาเลยครับนี่อย่างนี้เลย ผมใช้ dosing ring 51นะครับผมใส่อย่างนี้ได้เลยครับมันจะพอดีกับ Timemore C2 นะครับผม ปุ๊บ แทกไปเลย หาเครื่องมืออะไรก็ได้ที่เป็นแหลมๆนะ ถ้ายังไม่มีอุปกรณ์พร้อมก็ คลิปหนีบกระดาษครับ ถามว่าทำเพื่ออะไรนะ ก็เพื่อให้ช่องว่างมันไม่มีนะครับกาแฟจะได้อัดกันแน่นๆเข้ากันทุกจุดทุกอนู เวลาสกัด กาแฟออกมาก็จะได้ทั่วถึงพร้อมๆกันเลยรสชาติก็จะได้เต็มที่เลย ยิ่งเราตั้งใจกับมันเท่าไหร่นะครับรสชาติก็ จะเนียบขึ้นมาเท่านั้นแหละครับ โอเค นี่ ของเริ่มเยอะ เราใช้ tamper 51 เช่นกันนะฮะ ตัวนี้ผมจะอัดให้แบบแน่นเลยนะครับผม โอเคคิดถึงหน้าเมียเขาไว้ครับผมอัดลงไปอัดอัดอัดลงไปเนี่ยครับผมนะ <laughs> ตายตาตายซะ ตายซะ โอเคครับ
เป็นหน้าใหญ่หนังสือพิมพ์เลยนะคะอย่างเช่นไทยรัฐวันนี้ลงไว้นะคะ
ครับ ครับ
ถอดยศพันตำรวจโททักษิณตำรวจมีมติสมยศขออภัยค่ะสมยศเซ็นส่งบิ๊กตู่นะคะ
ครับสมยศนะครับฮะ
สมยศสมยศสม
โดนกระทำ โอเค แล้วก็ช่วง
ไม่ออก
Pre-infuse ก็ 10 วินาทีเหมือนเดิมนะครับผม โอเค ไปเลยหรือเปล่าครับผม ตอนนี้ตึงมือมากเลยนะ โอเค โชว์เลยครับ สวยงาม สวยงาม <laughs> สำเร็จแล้ว โอ้ เหมือนกันเลยไหมเหมือนกันไหมอ้าวไม่เหมือนอีกแล้วเหรอ มีความแตกต่างจากแก้วเมื่อกี้ยังไงบ้างอันนี้คือผม
ติดหวานกว่า
ติดหวานกันด้วย
ใช่ติดหวานกว่านิดนึง
อ๋อ
ที่เหลือก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมมีความ citrus เหมือนเดิม
ใช่ครับแต่ taste note เขาอยู่ยาวขึ้น
ยาวขึ้นด้วยโอ้โห การใส่ Puck Screen มันดีอย่างนี้นี่เอง ไม่ใช่แค่สวยนะครับ รสชาติดีขึ้นด้วย แต่ที่สำคัญอย่าลืม preheat เครื่องด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากครับคุณลูกค้า
รีวิวหน้าไม่หมอรีวิวละ
อ๋อเอาเลยครับผม อร่อยมากใช่ไหมครับ
อื
<laughs> เอาจริงเอาจริงๆครับผม
ม หอมดีมากเลยค่ะ
เป็นไงครับเกิดยังไงขึ้นรสชาติเป็นอย่างไร ยังไม่ได้พูดว่าชอบหรือไม่ชอบนะ
นี่ค่อนข้าง ค่อนข้างเข้ม อยากเป็นนิดๆเหมาะสำหรับทำ ใส่นมก็ดีนะคะ
น่าจะเหมาะกับใส่นมนะกาแฟลาวตัวนี้นะครับผม สีสันเคมาชัดเจนดีเนาะ
อืม
อ๋อโอเค ขอบคุณมากครับ เรียบร้อยนะครับ พอกดน้ำออกมาหมดแล้วนี่ดู แบบใส่ Puck Screen นี่ เรียบร้อย ตรงนี้เลยแล้วกันนะ คุกกี้สวยงาม ก็สรุปแล้วนะครับผม ใส่ ขับรสชาติออกมาได้ดีขึ้นอันนี้ก็แล้วแต่ taste คนนะฮะบอกไว้ก่อน แล้วก็การ preheat เครื่องสำคัญมากๆอุณหภูมิน้ำทุกอย่าง องค์ประกอบทุกอย่างสำคัญทำให้รสชาติกาแฟเกิดรสชาติต่างๆกันนะครับผม ลองไปทำดูกันครับเพื่อนๆ ผมไม่ใช่ที่หนึ่งหรือว่าผมไม่ใช่มาตรฐานของอะไรลองไปทำให้ดูกันเองเพราะว่าโอกาสศิลปะที่คุณดื่มได้ครับผมสวัสดีครับ
สมเย็ดสมเย็ดสมเย็ด